สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้เราจะมาพูดถึงการเป็นพรหมและการเป็นมนุษย์กัน ว่าการได้อัตภาพนั้นๆ มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร และการเกิดเป็นพรหมและมนุษย์นั้นอะไรย่อมดีกว่ากัน แต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า พรหมหรือพระพรหมนั้นคือใครและอยู่ที่ไหน โดยเริ่มจากที่ที่พวกเราอยู่กันนี่แหละ ที่พวกเราอยู่ในนี้จะเป็นภพของมนุษย์ และสูงขึ้นไปจากโลกมนุษย์ก็จะเป็นสวรรค์ ก็คือที่อยู่ของเหล่าเทวดานั่นเอง โดยสวรรค์ในศาสนาพุทธจะแบ่งออกเป็น 6 ชั้น ได้แก่ ชั้นที่ 1 คือชั้นจาตุมหาราชิกา ก็คือสวรรค์ที่ท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 นั้นปกครองอยู่ สวรรค์ชั้นที่ 2 คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้ก็คือท้าวสักกะหรือพระอินทร์นั่นเอง สวรรค์ชั้นที่ 3 ก็คือสวรรค์ชั้นยามา สวรรค์ชั้นที่ 4 ก็คือสวรรค์ชั้นดุสิต จะเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ สวรรค์ชั้นที่ 5 ก็คือสวรรค์ชั้นนิมมานรดี สวรรค์ชั้นที่ 6 ก็คือสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี อันนี้คือสวรรค์ทั้ง 6 ชั้นในศาสนาพุทธนะครับ ส่วนเรื่องของสวรรค์ทั้ง 6 ชั้นนี้ ผมจะไม่ขอพูดอะไรให้มาก เพราะผมเคยพูดไว้หลายคลิปแล้ว แต่แค่จะให้คนที่เข้ามาฟังใหม่ๆ ได้พอรู้คร่าวๆกัน ว่าสวรรค์ในศาสนาพุทธนั้นจะมีประมาณนี้ แต่ที่สูงกว่าสวรรค์ชั้นที่ 6 ขึ้นไป ก็จะเรียกว่าพรหมโลกนั่นเอง ก็คือเป็นที่อยู่ของเหล่าพรหมนั่นเอง ที่ที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ ตอนนี้ทุกคนก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าเหล่าพรหมนั้นอยู่ตรงไหน และคราวนี้เมื่อรู้แล้วว่าพรหมนั้นอยู่ที่ไหน ต่อไปก็คือจะทำยังไงล่ะ ถึงจะได้เป็นพรหม ก่อนจะเป็นพรหมได้ก็ต้องเกิดเป็นมนุษย์ซะก่อน แล้วต้องเป็นมนุษย์ที่เจริญพรหมวิหาร 4 ก็คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา และปฏิบัติสมาธิจนได้ฌานขั้นใดขั้นหนึ่งมาแล้ว เมื่อตายไปก็ย่อมเป็นพรหมได้ โดยฌานแต่ละขั้นก็ส่งผลให้ไปเกิดพรหมต่างชั้นกัน โดยพรหมโลกนั้นมีถึง 20 ชั้นเลย อย่างพรหมโลกชั้นที่ 1 จะเรียกว่าพรหมปริสัชชาภูมิ และการเกิดเป็นพรหมในชั้นนี้ก็คือ เมื่อตอนเป็นมนุษย์ได้เจริญสมถกรรมฐานจนบรรลุปฐมฌานขั้นต้นมาได้ และจะได้เสวยสุขอันปราณีตอยู่ในพรหมโลกชั้นนี้จนหมดอายุไข และเป็นอายุไขที่นานมากๆ พรหมชั้นแรกนี้จะมีอายุไขได้อยู่ที่ 1/3 แห่งมหากัป และคำว่ามหากัปนั้นเป็นความนานที่นานมากๆ มากเกินกว่าที่พวกเราจะจินตนาการได้เลยนะครับ และผมก็ไม่ได้พูดเวอร์ไปนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่ามนุษย์เราจินตนาการความยาวนานของคำว่ามหากัปไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าจะให้ผมอธิบายคำว่ามหากัปนี่มันนานขนาดไหน เดี๋ยวผมจะลองพูดให้ฟังนะครับ ทุกคนเคยได้ยินคำว่าอสงไขยกันไหม คำว่าอสงไขยนั้น ถ้าจะระบุเป็นจำนวนปี ก็ถือว่าแทบจะระบุไม่ได้เลยว่ามันกี่ปี คราวนี้ทุกคนลองนับเลขดูตั้งแต่เลขหลักหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน แล้วก็ล้านล้าน ตั้งแต่ล้านล้านไปก็เริ่มนับยากแล้วนะครับ ล้านล้านนะครับ ล้าน2ตัว ไม่ใช่ล้านตัวเดียว คำว่าล้านล้านเนี่ยก็คือเติมเลข1ไว้ข้างหน้า1ตัว แล้วตามด้วยเลข0ทั้งหมด12ตัว จะเท่ากับล้านล้าน แต่คำว่าอสงไขยให้เติมเลข1ไว้ข้างหน้า1ตัว แล้วตามด้วยเลข0 140ตัว ทุกคนเห็นไหมว่ามันนับไม่ได้แล้ว มันจะนับยังไง เลข0ตั้ง140ตัว นี่แหละครับ คือ1อสงไขย แต่คราวนี้1อสงไขยก็ยังเทียบไม่ได้กับคำว่ามหากัป เพราะต้องเอาความยาวนานของอสงไขยถึง4รอบ ถึงจะเรียกว่ามหากัป ก็เท่ากับว่า4อสงไขยจะเท่ากับ1มหากัปนั่นเอง แต่พรหมชั้นที่1พรหมปริสัชชาภูมิ อายุขัยยังไม่ถึง1มหากัปนะครับ แต่คือ1/3แห่งมหากัป อันนี้ก็นับไม่ได้แล้วเช่นกัน นั้นทุกคนข้ามมาดูพรหมชั้นสูงสุดเลย ชั้นที่20กันเลยครับ เราจะเรียกชั้นนี้ว่าชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ พรหมชั้นนี้มีอายุขัยได้ถึง 84,000 มหากัป คืออยู่แบบว่าลืมตายกันเลย และผู้ที่จะได้มาอยู่ในพรหมโลกชั้นนี้ ตอนเป็นมนุษย์ก็ต้องเคยได้ฌานที่เรียกว่าอรูปฌาน4มาแล้ว อรูปฌานนะครับ ไม่ใช่รูปฌาน หรือจะเอาให้ง่ายๆ พูดรวมๆเลยก็คือฌานที่8นั่นเอง และการอยู่ของพรหมนั้นจะมีแต่ความสุข เป็นความสุขอันปราณีตหนักหนา ที่ไม่ใช่ความสุขแบบโลกมนุษย์เราแน่นอน ไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบมนุษย์โลก ไม่ต้องมานั่งเครียด นั่งคิดมากในแต่ละวันแบบมนุษย์โลก ที่ฟังมาก็ดูว่าดีและมีความสุขกันมากเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วและท้ายที่สุดยังไงสักวันเหล่าพรหมทั้งหลายก็ต้องหมดอายุขัยกันอยู่ดี เมื่อจุติหรือตายจากการเป็นพรหมก็ยังสามารถลงนรกได้อยู่ดี ยังต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้อยู่ดี ดังนั้นพรหมโลกนั้นแม้จะเป็นสถานที่ที่ยาวนานมากๆ แต่ก็ยังไม่ใช่สถานที่ที่เที่ยงแท้ถาวร และความอันตรายในการเป็นพรหมนั้นก็ถือว่ายังมีอยู่มาก และใช่ว่าพรหมชั้นสูงๆที่มีอายุได้หลายมหากัปจะดีกว่าพรหมชั้นล่างๆเสมอไปนะครับ เพราะว่าบางทีพรหมชั้นล่างๆอายุขัยอาจจะหมดก่อน แล้วได้ไปเกิดในยุคที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นและได้ยินได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจนบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเข้านิพพานกันไปแล้วพรหมชั้นสูงๆก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลยเพราะอายุขัยนั้นนานมากๆบางทีพระพุทธเจ้าอุบัติมายังโลกนี้หลายพระองค์แล้วพรหมชั้นสูงๆก็ยังไม่หมดอายุขัยกันเลยก็เลยทำให้พลาดในการได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแต่ก็จะมีพรหมอีกชั้นเป็นชั้นพิเศษก็คือพรหมโลกชั้นที่ 12 ถึง 16 จะเรียกว่าชั้นสุทธาวาสจะเป็นที่อยู่ของพระอนาคามีก็คืออริยบุคคลขั้นที่ 3 และที่ได้มาอยู่ในชั้นสุทธาวาสนั้นก็เพราะว่าตอนเป็นมนุษย์ได้เกิดทันคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วได้ยินได้ฟังธรรมจนทำให้บรรลุเป็นพระอนาคามีพอตายไปก็ต้องมาอยู่ในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส คือพระอนาคามีเนี่ยท่านเหลือกิเลสที่ติดอยู่ในจิตสันดานน้อยมากๆอีกแค่นิดเดียวก็เป็นพระอรหันต์เข้านิพพานได้แล้ว แล้วถ้ามาอยู่ในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสนั้นท่านจะไม่กลับไปเกิดอีกแล้วท่านก็จะนิพพานในชั้นสุทธาวาสนี้เลย นี่ก็เป็นความพิเศษเลยนะครับในเรื่องของการเข้านิพพานเพราะไม่ว่าภพภูมิไหนอย่างเช่นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานขึ้นมายังเทวโลกตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่1ถึง6และขึ้นมายังพรหมโลกทุกชั้นไม่มีภพภูมิไหนสามารถเข้านิพพานได้เลยยกเว้นแต่ภพภูมิของมนุษย์กับพรหมโลกชั้นสุทธาวาสเท่านั้น และพรหมโลกชั้นสุทธาวาสยังมีพรหมองค์สำคัญองค์หนึ่งนะครับซึ่งพรหมองค์นี้อยู่ชั้นสุทธาวาสในชั้นที่16ก็คือชั้นที่สูงสุดแล้วในสุทธาวาสภูมิโดยชั้นที่16จะเรียกว่าอากานิตถะสุทธาวาสภูมิซึ่งพรหมองค์นั้นมีชื่อว่าคติกาละพรหมและคติกาละพรหมนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยแต่เป็นเพื่อนของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยแหละครับคือย้อนกลับไปในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระกัสสปะพุทธเจ้าตอนนั้นพระพุทธเจ้าของเรานั้นได้เกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์มีชื่อว่าโชติปาละและโชติปาละก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าคติกาละและทั้งสองได้มีโอกาสไปฟังธรรมกับพระกัสสปะพุทธเจ้าสุดท้ายแล้วคติกาละได้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลขั้นที่3ก็คืออนาคามีแต่โชติปาละยังไม่บรรลุธรรมใดๆเพราะว่าเป็นพระโพธิสัตว์จะต้องบรรลุธรรมด้วยตัวเองเท่านั้นและคราวนี้เมื่อทั้งสองได้ตายไปคติกาละก็ได้ไปเกิดเป็นพรหมอยู่ในชั้นที่16ก็คือชั้นอากานิตถะสุทธาวาสภูมิเป็นชั้นของผู้ที่เป็นอริยบุคคลขั้นอนาคามีส่วนพระพุทธเจ้าของเรานั้นที่ตอนนั้นชื่อว่าโชติปาละเมื่อตายไปก็ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอยู่เรื่อยๆจนมาถึงชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าของเรานั้นคือในช่วงที่ท่านออกบวชก็คติกาละพรหมเนี่ยแหละเป็นผู้ที่เอาบริขารทั้ง8มาให้สบงจีวรสังคติบาตรมีดโกนเข็มประคตเอวและก็ธรรมกลกก็คือกระบอกกองน้ำในสมัยนั้นนี่แหละครับ เห็นไหมครับว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตั้งนาน แต่คติกาละพรหมยังอยู่ในพรหมโลกชั้นที่ 16 ยังไม่ไปไหนเลย ก็อยู่กันนานมากๆเลยสำหรับพรหมโลก แต่สำหรับคติกาละพรหมนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะครับ เมื่ออยู่ในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสแล้ว ยังไงก็ได้เข้านิพพานแน่นอน ปลอดภัย 100% ท่านจะนิพพานในพรหมโลกชั้นที่ท่านอยู่เลย และคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของภพภูมิมนุษย์กันบ้าง ว่าภพภูมิของมนุษย์นั้นดีหรือไม่ดียังไง ภพภูมิของมนุษย์เรานั้นถือว่ามีครบทุกรสชาติในชีวิต ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ เฉยๆ ร้อน หนาว เย็น เจ็บไข้ได้ป่วย สุขภาพแข็งแรง สุขภาพอ่อนแอ หิว หรืออิ่ม และอีกหลายๆอย่าง จะต่างจากพรหมโลกนะครับ ที่พวกเขาจะมีแต่ความสุขกัน ดังนั้นการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นภพภูมิที่เอื้อต่อการบรรลุธรรมมากที่สุดแล้ว เพราะพวกเราจะเข้าใจว่าทุกข์สุขมันเป็นยังไง ถ้ามีทุกข์จะต้องหาวิธีดับทุกข์ยังไง จะต่างจากพรหมโลกที่เขาไม่ต้องมานั่งหาวิธีดับทุกข์ เพราะภพของพวกเขาไม่มีความทุกข์แบบเราๆ และเมื่อมนุษย์นั้นได้ยินได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ย่อมพิจารณาได้ดีกว่า แต่ใช่ว่ามันจะเป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะภพของมนุษย์นั้นเมื่อเราเกิดมา ใช่ว่าพวกเราจะสนใจธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ากันทุกคนซะที่ไหน บางคนเกิดมาเพื่อมาสร้างบารมีก็ถือว่าดี แต่ถ้าบางคนเกิดมาทำแต่อกุศลกรรม ทำกรรมชั่วก็อันตรายอย่างมาก เพราะสุดท้ายแล้วก็คงยังไม่พ้นวัฏฏะสงสารนี้ ก็ต้องกลับไปทุคติเหมือนเดิม เช่น เปรต อสุรกาย สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน อันนี้ขนาดเกิดทันที่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ ก็ยังไม่ค่อยจะปฏิบัติตามกันสักเท่าไหร่เลย และมนุษย์ก็เป็นภพภูมิที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ ถ้าเทียบกับทุกภพภูมิ เอาแค่เป็นมนุษย์ก็ว่ายากแล้ว และเป็นมนุษย์ที่ทันพระพุทธเจ้า ทันคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ พวกเราในที่นี้ยังถือว่าโชคดีนะครับ แม้ไม่ทันพระพุทธเจ้า แต่ก็ยังทันคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ แต่จริงๆจะบอกว่าโชคดีก็คงไม่ได้ เพราะว่าการที่พวกเรามาเกิดในยุคนี้ มันก็เป็นเพราะว่าพวกเราทำมาตั้งแต่ในอดีตชาตินี่แหละครับ มันไม่ได้มีเรื่องบังเอิญเลยที่ทำให้เรามาเกิดในยุคนี้ตอนนี้ ในปัจจุบันทุกคนก็ลองดูนะครับว่ามนุษย์ก็เริ่มเสื่อมถอยกันแล้วในด้านศีลธรรม โลกในตอนนี้ก็แปรปรวนเหลือเกิน โรคภัยไข้เจ็บก็มีมาเรื่อยๆ สภาพอากาศบ้านเรา โลกเราในตอนนี้ก็แย่มากๆ ให้ทุกคนจงจำไว้เลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่เรามาเกิดในยุคแบบนี้ ก็เพราะว่าเราทำมาแบบนี้ก็ต้องมาอยู่ในยุคแบบนี้ และเมื่อพิจารณาแล้วว่าสภาพแวดล้อมแบบนี้ผู้คนแบบนี้มันช่างเสื่อมเหลือเกินและถ้าเรามีความปรารถนาอยากไปอยู่ในยุคที่ดีๆยุคที่ผู้คนมีศีลธรรมกันมากๆเราก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลยพวกเราก็ต้องหมั่นทำทานรักษาศีลให้ดีอย่าให้บกพร่องถ้าอยากไปอยู่ในยุคแบบพวกเขาเราก็ต้องเป็นแบบพวกเขาซะก่อนอย่างยุคต่อไปคือยุคของพระเมตไตยะหรือพระศรีอริยะเมตไตรยุคนั้นผู้คนจะมีศีลธรรมกันอย่างมากแล้วอายุยืนกันแบบสุดๆบ้านช่องก็ดีออกจากบ้านก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาขโมยของเพราะพวกเขามีศีลธรรมกันสภาพแวดล้อมก็ดีมาก แต่ยุคของท่านนั้นยังอีกยาวไกลนักเพราะถ้าเอาจริงๆไหนๆเราก็เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ทันศาสนาพุทธแล้วก็ทำปฏิบัติให้เต็มที่เลยเอานิพพานชาตินี้เลยยิ่งดีแต่คนเราอินทรีย์บารมีที่ทำมาก็ต่างกันถ้าคิดว่าการนิพพานนั้นยากเหลือเกินเรายังมีภาระอีกมากมายในชาตินี้เรายังละไม่ได้ อันนี้ในกรณีที่บางคนยังคิดว่าไม่ไหวนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านอย่างน้อยเนี่ยเป็นอริยบุคคลขั้นต้นให้ได้ก่อนเลยคือโสดาบันเพราะถ้าเป็นโสดาบันแล้วพระพุทธเจ้าบอกไว้เลยจะเกิดอีกไม่เกิน7ชาติแล้วก็จะได้เข้านิพพานแน่นอนแต่บางคนก็น้อยกว่า7ชาตินะครับแล้วก็นิพพานไปเลยและการเกิดนั้นก็ปลอดภัยมากๆเพราะจะเกิดในภพภูมิของเทวดากับมนุษย์เท่านั้นเมื่อเป็นโสดาบันแล้วก็คือปิดประตูนรกไปเลยและไม่ต้องไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานแล้วนี่แหละอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ของการเป็นอริยบุคคลขั้นต้นถ้ามีกรรมมารับกรรมในโลกมนุษย์เท่านั้นซึ่งเบากว่าในนรกเยอะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวความแตกต่างของมนุษย์และพรหมนะครับพอทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วก็พิจารณากันเอาเองนะครับว่าสิ่งไหนย่อมดีกว่าเพราะผมก็บังคับความคิดความปรารถนาของใครไม่ได้เพราะในปัจจุบันคนที่ปฏิบัติผมก็เห็นหลายๆท่านมีความปรารถนาที่ต่างกันบางท่านยังอยากไปเกิดเป็นเทวดาก็มีอยากเกิดเป็นพรหมก็มีหรืออยากไปอยู่ในยุคของพระเมตไตยะก็มีไม่น้อยเช่นกันบางท่านก็จะเอานิพพานชาตินี้ไปเลยบางท่านขอเอาโสดาบันชาตินี้ก่อนก็มีดังนั้นเรื่องแบบนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าหนทางไหนดีที่สุดและปลอดภัยที่สุด ส่วนถ้าใครอยากฟังเรื่องราวของพรหมโลกตั้งแต่ชั้นที่1ถึงชั้นที่20เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเพราะเป็นคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วยังไงวันนี้ผมก็ขอจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ